ที่ทำแจ่วขมนะครับ เอาไปจุเนื้อนะครับแจ่วขมนี่นะครับ มีบีมีหอมกระ กระเทียมนะครับ มีหอมมีครบหมดเลยนะครับนี่ครับอันนี้ตัดมาใหม่ๆเลยนะครับสดๆจาก จากสวนนะครับเนี่ย นี่ครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ บีขาดต้องเติมบีขวดด้วยนะครับ บีหมดนี่ครับกุ๊กใหญ่ไฟแรงนะครับ นี่ครับอร่อยมากนะครับนัวเลยนะครับ สุดๆเลยนะนี่ครับอันนี้เป็นบีนะครับนี่เป็นน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มแจ่วขม แจ่วขมนะครับ นี่ครับบี เติมบีขวดไปพร้อมนะครับ นี่ครับ เหยาะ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 นะครับนี่ แบบแซ่บเลยนะครับลองมาชิม ได้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับอืม นี่เสร็จแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เหลืออันนี้นะครับเหลือน้ำจิ้มอีกชุดหนึ่ง นี่ครับใส่บีใส่ผักแล้วไปพริกป่นนะครับนี่พริกป่น อืม ใส่พริกป่นนะครับต่อไปนะครับต่อไปต่อไปนะครับนี่กุ๊กกำลังใส่แล้ว ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนะครับจัดใส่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 นะครับ โอ้หอมกรุ่นเลยนะครับอืม นี่ครับเข้ากันเกลือครับเกลือเกลือจกจกจกครับนี่ โรยเข้าไปครับโรยเข้าไป โอ้โหวิถีพิถันครับแซ่บมากนะครับนี่ นี่ได้แล้วครับนี่ครับ นี่ นี่ทีเด็ดครับทีเด็ดมาแล้วนี่ครับนี่ เติมปลาร้านี่หน่อยหอมกรุ่นนะครับรสชาติจะนัวกลมกล่อมขึ้นนะครับอือหือ อือพลาดไม่ได้นะครับห้ามพลาดเลยนะ วิท่านใดอยากชิมมาชิมได้นะครับนี่ นี่ผงนัวนะครับผงนัวผงนัวผงนัวใส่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 ครับนี่ แซ่บแซ่บเลยนะครับนี่ นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับ นะครับหอมหอมเพิ่มมาหอมเพิ่มมา นี่ครับ หอมเพิ่มมาแล้วครับหอม นี่ ชิมชิมกุ๊กชิมใบสาระแหน่เข้าไปสาระแหน่เข้าไปครับนี่ สวยงามมากครับใส่เหยาะเหยาะเหยาะอีกผมนะครับบีบีขวดใส่อีกครับ สุดๆนะครับสุดยอดนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับ